เสียงหอบหายใจของฮันจีอา แผ่วเบาแข่งกับเสียงเครื่องปรับอากาศเก่าคร่ำครในร้านสะดวกซื้อ ยานอีแถวอ่อนแสงไฟฟลูออเรเซนสีขาวซีดสาด ส่องใบหน้าอ่อนล้าของหญิงสาววัยยี่สิบปลายใต้ ที่ผ่านการทำงานกะดึกมาทั้งคืน ดวงตาเรียวรีของเธอ มีร่องรอยความเหนื่อยหน่ายฉายชัด ขณะที่นิ้วเรียวนับธนบัตรและเหรียญวอนที่ได้จากค่าจ้างรายวันอย่างเชื่องช้า เงินจำนวนน้อยนิดที่ไม่รู้ว่าจะพอค่ายูกยาของแม่ที่นอนป่วยอยู่ที่ห้องเช่าเล็กๆของพวกเธอหรือไม่ ข้างนอกหน้าต่างกระจกบานใหญ่ท้องฟ้า เริ่มเปลี่ยนจากสีน้ำหมึกเป็นสีเทา เหมือนแสงไฟนีออนย่นจากร้านรวงที่ยังคงเปิดให้บริการนักนักทองราตรี เริ่มดูรีแสงลงท่ามกลางความเย็นยะเยือกของฤดูหนาว กรุงโซลแถวยามใกล้รุ่งยังคงมีชีวิตชีวาอยู่บ้างในบางมุม แต่สำหรับ จี อาร์ แล้วมันคือสัญญาณว่าเธอจะได้กลับไปพักผ่อนเสียที่หลัง จากเก็บกวาดร้านจัดเรียงสินค้าและ และกล่าวลาเจ้าของร้านชาวเกาหลีสูงวัยใจดี จีอาก็กระชับเสื้อโค้ทตัวเก่าให้แน่นขึ้นก้าวออกจากร้านสะดวกซื้อ ที่อบอุ่นสู่ความหนาวเห็บของทลมหนาวเดือนธันวาคม พัดประทับหน้าจนชาจีอาซุกมือเข้าในกระเป๋าเสื้อโค้ท ก้มหน้าเดินฝ่าความมืดและความเงียบสงัดของตรอกซอยเล็กๆที่เป็นทางลัดกลับห้องเช่าของเธอตรอกนี้มักจะเปลี่ยวในเวลากลางคืนยิ่งในคืนที่หนาวจัดเช่นนี้ยิ่งดูน่ากลัวเป็นทวีคูณ เสียงฝีเท้าของเธอสะท้อนกับกำแพงอิฐเก่าทำให้รู้สึกว้าเหวและอ้างว้างจับใจในหัวของเธอ มีแต่ความคิดถึงแม่ อยากกลับไปดูแลปรนนิบัติท่านเร็วๆทันใดนั้นเองเสียงร้องโหยหวนด้วยความตกใจของผู้หญิงคนหนึ่งก็ดังแหวกความเงียบขึ้นตามมาด้วยเสียงตึงตังเหมือนคนวิ่งชนสิ่งของและเสียงฝีเท้าหนักๆที่วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว จีอาสะดุ้งสุดตัว หัวใจเต้นระรัวราวกับจะหลุดออกมานอกอกสัญชาตญาณบอกให้เธอหลบซ่อนตัว เธอรีบวิ่งไปแอบหลังถังขยะขนาดใหญ่ที่วางทิ้งไว้ข้างกำแพง ดวงตาเบิกกว้างมองไปยังต้นเสียงด้วยความหวาดหวั่นไม่ถึงใจแสงไฟฉายสุวางวาบก็สาดเข้ามาในตรอกพร้อมกับเสียงตะโกนด้วยอำนาจ หยุดนะตำรวจ จีอายิงตัวสั่นเทาเธอเห็นเงาร่างสูงใหญ่ของชายในเครื่องแบบ ตำรวจสองนายวิ่งเข้ามาในตรอก คนหนึ่งดูมีอายุและมีท่าทางน่าเกรงขามส่วนอีกคนดูหนุ่มกว่าและวิ่งตามมาติดๆเมื่อแสงไฟฉายสาดมาที่หลอนซึ่งกำลังหมอบตัวสั่นงันอยู่หลังถังขยะ เสียงเข้มเข้ม นั่นก็ตวาดขึ้นอีกครั้ง ออกมา จีอายิ่งตัวสั่นเทา เธอเห็นเงาร่างสูงใหญ่ของชายในเครื่องแบบตำรวจสวดสองนายวิ่งเข้ามาตรอก คนหนึ่งดูมีอายุและมีท่าทางน่าเกรงขาม ส่วนอีกคนดูหนุ่มกว่า และวิ่งตามมาติดๆ เมื่อแสงไฟฉายสาดมาที่หลอน ซึ่งกำลังหมอบตัวสั่นงันงกอยู่หลังถังขยะ เสียงเข้มยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ ฮันจีอาคอยจี ยันตัวลุกขึ้นเช้า ยกมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะตามคำสั่ง หัวใจของเธอยังคงเต้นโครมคราม ใบหน้าซีดเผือดด้วยความตกใจและหวาดกลัว ชะ ฉันเปล่านะคะ ฉันไม่ได้ทำอะไร เธอพยายามเปล่งเสียงออกมา แต่เสียงที่ได้ยินกลับสั่นเครือและเบาหวิว นายตำรวจที่ดูอาวุธกว่า ซึ่งต่อมาเธอได้รู้ว่าคือสารวัตรปาร์คมินจุน จ้องมองเธอด้วยสายตาคมกริบตั้งแต่หัวจรดเท้า เสื้อผ้าธรรมดาที่ดูซอมซอของเธอ ท่าทางตื่นกลัว และการปรากฏตัวในที่เกิดเหตุในเวลาวิกาลเช่นนี้ทำให้แววตาของเขายิ่งฉายแววไม่ไว้วางใจ แล้วเธอมาทำอะไรลับลอ อยู่ตรงนี้ในเวลานี้ น้ำเสียงของเขาหวน และเต็มไปด้วยความสงสัย ฉัน ฉันเพิ่งเลิกงานค่ะกำลังจะกลับบ้าน จีอาตอบตะกุกตะกักพยายามควบคุมไม่ให้เสียงสั่น เลิกงาน งานอะไรของเธอ สารวัตรปากซักต่อแสงไฟฉายยังคงจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าของเธอ ไม่วางตา ร้านสะดวกซื้อค่ะ อยู่ตรงหัวมุมทนนั่นเอง จีอาชี้มือไปทางที่เธอเพิ่งเดินจากมา นายตำรวจหนุ่มอีกคน คือเจ้าหน้าที่คิมจีฮุน มองดูสถานการณ์ด้วยความเงียบ เขาสังเกตเห็นความตื่นกลัวอย่างสุดขีดในแววตาของหญิงสาว แต่ก็ยังไม่กล้าพูดอะไรขัดจังหวะผู้บังคับบัญชา และทำไมต้องมาหลบอยู่หลังถังขยะด้วยล่ะ ถ้าบริสุทธิ์ใจจริง สารวัตรปากยังคงคาดคั้น ฉันได้ยินเสียงคนร้องค่ะ แล้วก็เสียงเหมือนมีเรื่องกัน ฉันกลัวก็เลย เจียพยายามอธิบาย แต่ดูเหมือนสารวัตรปากจะไม่รับฟัง เขาส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่คิมเข้าควบคุมตัวเธอ ไปโรงพัก เราต้องสอบสวนเรื่องนี้ให้ละเอียด สารวัตรปากออกคำสั่งเสียงเฉียบขาด ความหวาดกลัวแล่นจับเข้าหัวใจของฮันจีอา นี่มันเรื่องอะไรกัน เธอแค่ผ่านมาผิดที่ผิดเวลาเท่านั้นเอง แต่สายตาและท่าทีของสารวัตรปากทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นอาชญากรไปแล้วจริงๆ หยาดน้ำตาเริ่มคลอหน่วยที่ดวงตา แต่เธอก็พยายามข่มมันไว้ ไม่อยากแสดงความอ่อนแอออกมา สถานีตำรวจท้องที่ย่านอีแทวอนในยามใกล้รุ่ง ยังคงมีแสงไฟสว่างไม่โซแต่บรรยากาศกลับดูเย็นชาและน่าอึดอัดสำหรับฮันจีอาเธอ ถูกนำตัวมานั่งบนเก้าอี้แข็งแน่งในห้องสอบสวนเล็กๆ ที่มีเพียงโต๊ะทำงานเก่าๆหนึ่งตัว และเก้าอี้อีกสองสามตัว กลิ่นอับชื้นของเอกสารเก่าๆและกลิ่นกาแฟจางๆลอยคละคลุ้งอยู่ในอากาศสารวัตรปากนั่งอยู่ฝั่งข้ามจ้องมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยอคติและความไม่ไว้วางใจ เจ้าหน้าที่คิมจีฮุนยืนสงบเสงี่ยมอยู่ข้างๆคอยจดบันทึก ชื่ออะไร เธอแค่ผ่านมาผิดที่ผิดเวลาเท่านั้นเอง แต่สายตาและท่าทีของสารวัตรปากทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นอาชญากรไปแล้วจริงๆ หยาดน้ำตาเริ่มคลอหน่วยที่ดวงตา แต่เธอก็พยายามข่มมันไว้ ไม่อยากแสดงความอ่อนแอออกมา สถานีตำรวจท้องที่ย่านอีแทวอนในยามใกล้รุ่งยังคงมีแสงไฟสว่างไม่โซ สารวัตรปากเริ่มการสอบสวนด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่แฝงไปด้วยความกดดัน ฮันจีอาคะ อายุ ยี่สิบเจ็ดคะ ทำงานที่ร้านสะดวกซื้อจริงเหรอ มีหลักฐานอะไรมายืนยันไหม คำถามของเขาราวกับว่าสิ่งที่เธอพูดเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ จีอากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก จริงคะ ฉันทำงานที่นั่นมาเกือบปีแล้ว คุณไปถามเถ้าแก่ร้านได้เลยค่ะ สารวัตรปากแค่นหัวเราในลำคอ เดี๋ยวเราจะตรวจสอบเอง ไม่ต้องห่วง แล้วเงินในกระเป๋าเธอนั่นน่ะล่ะ ได้มาจากไหนเยอะแยะ ก่อนหน้านี้ตอนที่ถูกตรวจค้นตัว เจ้าหน้าที่พบเงินสดจำนวนหนึ่งในกระเป๋าเสื้อโค้ทของเธอ ซึ่งเป็นค่าจ้างรายวันที่เธอเพิ่งได้รับมา นั่น นั่นเป็นเงินค่าจ้างของฉันค่ะ ฉันเพิ่งได้รับมาวันนี้ จีอาพยายามอธิบาย แต่เสียงของเธอเริ่มสั่นอีกครั้ง เมื่อเห็นแววตาที่ไม่เชื่อถือของสารวัตร ค่าจ้าง หรือว่าเป็นส่วนแบ่งจากของที่พวกเธอปล้นมากันแน่ สารวัตรปากพูดพลางเคาะนิ้วลงบนโต๊ะเป็นจังหวะช้า สายตาของเขายังคงจับจ้องใบหน้าของจีอาไม่วาง ไม่ใช่นะคะ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆ ฉันแค่เดินผ่านตรงนั้นพอดี จีอารู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรมาจุกอยู่ที่คอหอย ความยุติธรรมที่กำลังเผชิญทำให้เธออยากจะร้องไห้ออกมาดังเต้น แต่เธอก็รู้ดีว่าน้ำตาคงไม่ช่วยอะไรในสถานการณ์แบบนี้ ผู้เสียหายเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เขาถูกคนร้ายสองคนวิ่งราวกระเป๋า คนหนึ่งรูปร่างเล็กเหมือนเธอ ส่วนอีกคนตัวสูงกว่าหน่อย พวกเธอคงจะแบ่งงานกันทำสินะ สารวัตรปากพูดสรุปเอาเองราวกับว่ามันเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่นะคะ ฉันอยู่คนเดียว ฉันไม่เคยปล้นใคร ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆ ฉันแค่เดินผ่านตรงนั้นพอดี จีอารู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรมาจุกอยู่ที่คอหอย ความยุติธรรมที่กำลังเผชิญทำให้เธออยากจะร้องไห้ออกมาดังก้ำ แต่เธอก็รู้ดีว่า น้ำตาคงไม่ช่วยอะไรในสถานการณ์แบบนี้ ผู้เสียหายเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เขาถูกคนร้ายสองคนวิ่งราวกระเป๋า จีอาปฏิเสธเสียงดังขึ้นเล็กน้อย พยายามรวบรวมความกล้าเจ้าหน้าที่คิมจีฮุนเงยหน้าขึ้นมองจีอาแวบหนึ่ง เขาสังเกตเห็นความสิ้นหวัง และจริงใจในแววตาของเธอ แต่เขาก็ยังไม่กล้าขัดจังหวะการสอบสวนของสารวัตรปาผู้เป็นหัวหน้าโดยตรง เขาทำได้เพียงก้มหน้าจดบันทึกต่อไป แต่ในใจก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจกับท่าทีของสารวัตรที่ดูเหมือนจะปักใจเชื่อไปแล้วว่า จีอาคือคนร้ายสารวัตรปาก ยังคงยิงคำถามใส่จีอาไม่ยั้ง พยายามคาดคั้นให้เธอยอมรับในสิ่งที่เธอไม่ได้ทำ เขายกเรื่องแม่ที่ป่วยของเธอขึ้นมาพูดในเชิงข่มขู่ ถ้าเธอไม่ยอมรับสารภาพเรื่องมันจะยาวนะ แล้วใครจะดูแลแม่ที่ป่วยของเธอ ถ้าเธอต้องติดคุก คำพูดนั้นแทงใจดำของจีอาอย่างจัง น้ำตาที่พยายามกลั้นไว้ไหลทะลักออกมา อาบแก้ม อย่าเอาแม่ของฉันมาเกี่ยวข้องนะคะ จีอาปฏิเสธเสียงดังขึ้นเล็กน้อย พยายามรวบรวมความกล้าเจ้าหน้าที่ทีมชุนเงยหน้าขึ้นมอง จี อาร์ แวบหนึ่ง เขาสังเกตเห็นความสิ้นหวังและจริงใจในแววตาของเธอ แต่เขาก็ยังไม่กล้าขัดจังหวะ การสอบสวนของสารวัตรปาร์คผู้เป็นหัวหน้าโดยตรง เขาทำได้เพียงก้มหน้าจดบันทึกต่อไป แต่ในใจก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจกับท่าทีของสารวัตรที่ดูเหมือนจะปักใจเชื่อไปแล้วว่าจีคือคนร้าย สารวัตรปากยังคงยิงคำถามใส่เจียไม่ยั้งพยายามขัดขั้นให้เธอยอมรับในสิ่งที่เธอไม่ได้ทำ เขายกเรื่องแม่ที่ป่วยของเธอขึ้นมาพูดในเชิงข่มขู่ ถ้าเธอไม่ยอมรับสารภาพเรื่องมันจะยาวนะ ฉันไม่ได้ทำจริงๆ ได้โปรดเชื่อฉันเถอะค่ะ เธอสะอื้นไห้จนตัวโยน ภาพของแม่ที่นอนซมอยู่บนฟูกเก่าในห้องเช่า ผุดขึ้นมาในหัวของเธอ ถ้าเธอต้องติดคุกจริงๆ แม่ของเธอจะเป็นอย่างไร ใครจะดูแลท่าน ใครจะหาเงินมาซื้อยาให้ท่าน ความคิดนั้นทำให้จีอารู้สึกหมดเรี่ยวแรงและสิ้นหวัง การสอบสวนดำเนินไปอีกพักใหญ่ แต่จีอาก็ยังคงยืนกรานปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา สารวัตรปากเริ่มมีสีหน้าหงุดหงิดมากขึ้นเรื่อย เมื่อไม่สามารถเค้นคำสารภาพจากเธอได้ ในที่สุด เขาก็สั่งให้เจ้าหน้าที่คิมนำตัว จี อาร์ ไปควบคุมไว้ในห้องขังชั่วคราว ห้องขังชั่วคราวเล็กและอับทึบ มีเพียงม้านั่งปูนเย็นเฉียบตัวเดียว จีอานั่งลงบนนั้น อย่างหมดแรง ความหนาวเย็นจากพื้นปูนแทรกซึมเข้าสู่ร่างกาย แต่ความหนาวในใจของเธอนั้นมากกว่าหลายเท่า เธอซบหน้ากับฝ่ามือ ปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาอย่างไม่อาจกลั้นความรู้สึกโดดเดี่ยว อ้างว้างและยุติธรรมถาโถมเข้าใส่เธออย่างหนักหน่วง เธอคิดถึงคำพูดของแม่ที่เคยสอนเสมอว่าให้เป็นคนดีซื่อสัตย์และอดทน แล้วตอนนี้ล่ะ ฉันไม่ได้ทำจริงๆ ได้โปรดเชื่อฉันเถอะค่ะ เธอสะอื้นไห้จนตัวโยน ภาพของแม่ที่นอนซึมอยู่บนฟูกเก่าในห้องเช่าผุดขึ้นมาในหัวของเธอ ถ้าเธอต้องติดคุกจริงๆ แม่ของเธอจะเป็นอย่างไร ใครจะดูแลท่าน ใครจะหาเงินมาซื้อยาให้ท่าน ความคิดนั้นทำให้จีอารู้สึกหมดเรี่ยวแรงและสิ้นหวัง การสอบสวนดำเนินไปอีกพักใหญ่ ความดี ความซื่อสัตย์ของเธอกำลังถูกทดสอบอย่างหนักหนาสาหัสที่สุดในชีวิต เธอไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร จะสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองได้หรือไม่ หรือจะต้องรับโทษในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ ก็ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่คิมจีฮุนกลับไปที่โต๊ะทำงานของตัวเอง ด้วยความรู้สึกสับสนในใจ เขาเปิดแฟ้มคดีวิ่งราวนักท่องเที่ยวที่เพิ่งเกิดขึ้นอีกครั้ง อ่านคำให้การของพยาน ซึ่งก็คือนักท่องเที่ยวที่ถูกวิ่งราว อย่างละเอียด พยานให้การว่าคนร้ายมีสองคนคนหนึ่งรูปร่างเล็ก สวมเสื้อโค้ทสีเข้มและใส่หมวกปิดบังใบหน้า อีกคนรูปร่างสูงกว่า และวิ่งหนีไปอีกทางหนึ่งคำให้การค่อนข้างคลุมเครือ และอาจจะเกิดจากความตกใจและสับสนของผู้เสียหาย เจ้าหน้าที่คิมนึกถึงแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวังของฮันจีอา มันดูไม่เหมือนแววตาของอาชญากรเลยสักนิด เขาลองตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของเธอ ก็ไม่พบว่าเธอเคยมีประวัติเสื่อมเสียได้ที ยิ่งทำให้เขารู้สึกสงสัยในการตัดสินของสารวัตรปาร์คมากขึ้น เขารู้ดีว่าสารวัตรปาร์คเป็นตำรวจที่เก่งและมีประสบการณ์ แต่บางครั้งก็ค่อนข้างจะยึดติดกับสัญชาตญาณของตัวเองมากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ต้องสงสัยที่ดูมีฐานะยากจน หรือแต่งตัวซอมซ่อสารวัตรปาก มักจะมีอคติและปักใจ เชื่อว่าเป็นคนร้ายได้ง่ายใน เจ้าหน้าที่คิมถอนหายใจยาว เขาชอบจะช่วยฮันจีอา แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดี เขาเป็นเพียงตำรวจชั้นผู้น้อย การจะไปโต้แย้งกับสารวัตรปากโดยตรง อาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย และอาจจะส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานของเขาได้ แต่ในขณะเดียวกันโมโนธรรมในใจของเขาก็กู่ร้องว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับฮันจีอานั้นไม่ถูกต้อง คืนนั้นเจ้าหน้าที่คิมจีฮุนนอน ไม่หลับ ภาพของฮันจีอาที่ร้องไห้สะอึกสะอื้นยังคงติดตาเขาอยู่ เขาตัดสินใจว่าอย่างน้อยที่สุด เขาควรจะลองตรวจสอบหลักฐานต่างให้ให้ละเอียดอีกครั้งด้วยตัวเอง บางอีอาจจะมีอะไรบางอย่างที่สารวัตรปากมองข้ามไปก็ได้ เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่สารวัตรปากออกไปประชุมข้างนอก เจ้าหน้าที่คิมจึงแอบไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดในบริเวณที่เกิดเหตุอีกครั้ง เขาใช้เวลาพิจารณาภาพอย่างละเอียด ค่อยไล่ๆดูทีละเฟรม ภาพจากกล้องตัวหลักที่ติดตั้งอยู่ตรงปากซอย ไม่ค่อยชัดเจนนัก เนื่องจากเป็นเวลากลางคืน และมันมีแสงสว่างน้อย แต่เขาสังเกตเห็นว่ามีร้านค้าเล็ก ร้านหนึ่งซึ่งอยู่ลึกเข้าไปซอยอีกหน่อย และน่าจะมีกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งติดตั้งอยู่หน้าร้าน เจ้าหน้าที่คิมรีบไปติดต่อเจ้าของร้านค้าร้านนั้นทันที โชคดีที่เจ้าของร้านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เขายอมให้เจ้าหน้าที่คิมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านได้ ภาพจากกล้องตัวนี้ชัดเจนกว่ามาก มันจับภาพเหตุการณ์ตอนที่คนร้ายสองคนวิ่งราวกระเป๋านักท่องเที่ยวได้อย่างชัดเจน คนร้ายคนหนึ่งรูปร่างเล็กสวมเสื้อฮู้ดสีดำ และดึงหมวกลงมาปิดหน้า อีกคนตัวสูงกว่าใส่เสื้อแจ็คเก็ตหนังสีน้ำตาล ทั้งสองคนวิ่งผ่านหน้ากล้องไปอย่างรวดเร็ว และที่สำคัญคือกล้องตัวนี้ยังจับภาพของฮันจีอาที่เดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อในเวลาไล่เลี่ยกันได้ด้วย เธอเดินมาตามปกติ ไม่ได้มีท่าทีพิรุธอะไร จนกระทั่งได้ยินเสียงร้อง เธอก็แสดงอาการตกใจ และรีบหลบเข้าข้างทางจริงๆ หัวใจของเจ้าหน้าที่คิมเต้นแรงนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฮันจีอาได้ เขารู้สึกดีใจและโล่งอกอย่างบอกไม่ถูก รีบขอสำเนาไฟล์ภาพจากเจ้าของร้านทันที ขณะเดียวกันในห้องขังชั่วคราวฮันจีอาแทบไม่นอนทั้งคืน ความคิดถึงแม่ ความกังวลเรื่องคดี และความรู้สึกยุติธรรมวนเวียนอยู่ในหัวของเธอตลอดเวลา เธอพยายามนึกทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดอีกครั้ง เพื่อว่าจะมีอะไรบางอย่างที่เธอจำได้ และสามารถช่วยให้ตัวเองพ้นผิดได้แล้ว เธอก็นึกขึ้นได้ ตอนที่คนร้ายวิ่งผ่านเธอไปอย่างรวดเร็ว เธอเหลือบไปเห็นรอยสักรูปผีเสื้อเล็กๆที่บริเวณหลังคอของคนร้าย คนที่รูปร่างเล็กกว่า มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อย ที่เธอไม่ได้นึกถึงในตอนแรก เพราะความความตกใจ แต่ตอนนี้มันกลับชัดเจนขึ้นมาในความทรงจำ เมื่อเจ้าหน้าที่คิมกลับมาที่สถานีตำรวจ เขาตรงไปที่ห้องขังของฮันจีอะทันที คุณฮันจีอะครับ ผมมีเรื่องจะคุยด้วยหน่อย น้ำเสียงของเขาดูอ่อนโยนกว่าเมื่อคืนมาก จีอามองหน้าเขาด้วยแววตาที่ยังคงหวาดระแวง มีอะไรเหรอคะ คุณพอจะจำรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับคนร้ายได้บ้างไหมครับ แม้แต่เรื่องเล็กน้อยๆ ก็อาจจะสำคัญ เจ้าหน้าที่คิมถาม จีอาลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่เมื่อเห็นแววตาที่ดูจริงใจของเจ้าหน้าที่คิม เธอก็ตัดสินใจเล่าเรื่องรอยสักรูปผีเสื้อที่เธอเห็นให้ฟัง เจ้าหน้าที่คิมตาโตเมื่อได้ยินเช่นนั้น รอยสักรูปผีเสื้อหรอครับ ตรงกับที่ผมเพิ่งไปเจอเบาะแสมาเลย เขายิ้มออกมาอย่างมีความหวัง คุณรออยู่นี่ก่อนนะครับ ผมจะรีบไปรายงานสารวัตร เจ้าหน้าที่ขิมรีบนำหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด และข้อมูลเรื่องรอยสักไปรายงานให้สารวัตรปากทราบทันที ที่เขากลับมาถึงสถานีสารวัตรปาก มองดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่แววตาของเขาฉายแววประหลาดใจเล็กน้อย เมื่อเห็นภาพคนร้ายตัวจริงอย่างชัดเจน และเมื่อได้ยินเรื่องรอยสัก เขานิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง แค่ภาพจากกล้องอีกมุมกับเรื่องรอยสักที่ผู้ต้องสงสัยเพิ่งจะมานึกออกเนี่ยนะ มันจะพิสูจน์อะไรได้ สารวัตรปากยังคงพยายามจะรักษาท่าที แต่เห็นได้ชัดว่าความมั่นใจของเขาเริ่มสั่นคลอน แต่สารวัตรครับ ภาพนี้มันชัดเจนมากนะครับ ว่าคุณฮันจีอาไม่ได้เกี่ยวข้อง และถ้าเราตรวจสอบประวัติอาชญากรที่มีรอยสักแบบนี้ อาจจะเจอตัวคนร้ายตัวจริงก็ได้นะครับ เจ้าหน้าที่คิมพยายามแย้งอย่างสุภาพ สารวัตรปากถอนหายใจยาว มองหน้าเจ้าหน้าที่คิมอย่างไม่พอใจนัก ก็ได้ได้ ลองไปตรวจสอบดูแล้วกัน แต่อย่าให้เสียเวลานานนักล่ะ เจ้าหน้าที่คิมไม่รอช้า เขารีบประสานงานกับฝ่ายทะเบียนประวัติอาชญากรทันที และในเวลาไม่นานตรงกับที่ผมเพิ่งไปเจอเบาะแสมาเลย เขายิ้มออกมาอย่างมีความหวัง คุณรออยู่นี่ก่อนนะครับ ผมจะรีบไปรายงานสารวัตร เจ้าหน้าที่คิมรีบนำหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด และข้อมูลเรื่องรอยสัก ไปรายงานให้สารวัตรปากทราบทันที ที่เขากลับมาถึงสถานีสารวัตรปาก มองดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่แววตาของเขาฉายแววประหลาดใจเล็กน้อย เมื่อเห็นภาพคนร้ายตัวจริงอย่างชัดเจน และเมื่อได้ยินเรื่องรอยสักเขานิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง แค่ภาพจากกล้องอีกมุมกับเรื่องรอยสักที่ผู้ต้องสงสัยเพิ่งจะมานึกออกเนี่ยนะมันจะพิสูจน์อะไรได้ สารวัตรปากยังคงพยายามจะรักษาท่าที แต่เห็นได้ชัดว่าความมั่นใจของเขาเริ่มสั่นคลอน แต่สารวัตรครับ ภาพนี้มันชัดเจนมากนะครับ ว่าคุณฮันจีอาไม่ได้เกี่ยวข้อง และถ้าเราตรวจสอบประวัติอาชญากรที่มีรอยสักแบบนี้ อาจจะเจอตัวคนร้ายตัวจริงก็ได้นะครับ พวกเขาก็พบรายชื่อผู้ต้องสงสัย ที่เคยมีประวัติการก่อคดีวิ่งราวทรัพย์ และมีรอยสักรูปผีเสื้อที่หลังคออยู่หลายคน แต่มีคนหนึ่งที่รูปพรรณสันฐานใกล้เคียงกับคนร้ายในภาพจากกล้องวงจรปิดมากที่สุด และที่สำคัญคือผู้ต้องสงสัยรายนี้เพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้ไม่นาน ทีมตำรวจจึงรีบออกติดตามจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยรายนี้ทันที และในที่สุดก็สามารถจับกลุ่มตัวได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง ในย่านที่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุมากนัก พร้อมของกลางเป็นกระเป๋าของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนนั้น เมื่อถูกนำตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจผู้ต้องสงสัยรายนี้ ก็ให้การรับสารภาพ แต่โดยดีว่าตนเองและเพื่อนอีกคนเป็นผู้ก่อเหตุ วิ่งราวกระเป๋าจริง และฮันจีอาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น ข่าวการจับกลุ่มคนร้ายตัวจริง ได้สร้างความโล่งใจให้กับทุกคนในสถานีตำรวจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจ้าหน้าที่คิมจีฮุน เขารู้สึกภูมิใจที่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง และสามารถช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ได้ สารวัตรปาร์คมินจุนมีสีหน้าเคร่งเครียดเมื่อทราบความจริงทั้งหมด เขารู้ตัวดีว่าได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ไปแล้ว อาคัตและการด่วนตัดสินของเขาเกือบจะทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องรับโทษในสิ่งที่ไม่ได้ก่อ ความเย่อหยิ่งและความมั่นใจในตัวเองที่เคยมีบัดนี้ได้ถูกทำลายลงจนหมดสิ้น ฮันจีอาได้รับการปล่อยตัวออกจากห้องขังในที่สุด วินาทีที่เธอเดินออกมา เห็นแสงสว่างภายนอกอีกครั้ง น้ำตาแห่งความโล่งใจก็ไหลรินอาบแก้ม เธอรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ เจ้าหน้าที่คิมจีฮุนเดินเข้ามาหาเธอด้วยรอยยิ้ม ผมต้องขอโทษคุณฮันจีอาด้วยนะครับสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น จีอามองหน้าเขาด้วยความรู้สึกขอบคุณ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากกว่า ถ้าไม่ได้คุณฉันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เมื่อถูกนำตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจผู้ต้องสงสัยรายนี้ก็ให้การรับสารภาพ แต่โดยดีว่าตนเองและเพื่อนอีกคนเป็นผู้ก่อเหตุ วิ่งราวกระเป๋าจริง และฮันจีอาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ข่าวการจับกุมคนร้ายตัวจริงได้สร้างความโล่งใจให้กับทุกคนในสถานีตำรวจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่คิมจีฮุน เขารู้สึกภูมิใจที่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง และสามารถช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ได้ สารวัตรปาร์คมินจุน มีสีหน้าเคร่งเครียด เมื่อทราบความจริงทั้งหมด เขารู้ตัวดีว่าได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ไปแล้ว อคติและการด่วนตัดสินของเขาเกือบจะทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องรับโทษในสิ่งที่ไม่ได้ก่อ สารวัตรปาร์คเดินเข้ามาหาจีอาด้วยท่าทางอึดอัด เขาหลบสายตาเธอเล็กน้อย ก่อนจะกล่าวคำขอโทษออกมาด้วยน้ำเสียงที่เบาและฝืดเฟือ ผม ผมขอโทษคุณฮันจีอาด้วยสำหรับความผิดพลาดของผม ผมตัดสินคุณจากอคติของผมเอง ผมหวังว่าคุณจะให้อภัย จีอามองหน้าสารวัตรปากนิ่ง เธอไม่ได้พูดอะไรตอบเพียงแต่พยักหน้ารับรู้เบา ความขมขื่นที่เคยมีในใจ เริ่มจางหายไปบ้าง แต่รอยแผลจากประสบการณ์ครั้งนี้ คงจะยังคงอยู่กับเธอไปอีกนาน หลังจากนั้นไม่นานผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสถานีตำรวจก็ได้เรียกสารวัตรปาเข้าไปตำหนิอย่างรุนแรง และมีคำสั่งให้พักงานเข้าเป็นการชั่วคราว เพื่อรอการสอบสวนทางวินัยต่อไป ข่าวความผิดพลาดของสารวัตรปาแพร่สะพัดไปทั่วสถานีตำรวจ กลายเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับเจ้าหน้าที่ทุกคน ให้ตระหนักถึงความสำคัญของการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นธรรมและปราศจากอคติ ส่วนเจ้าหน้าที่คิมจีฮุนนั้น แม้จะไม่ได้มีการยกย่องอย่างเป็นทางการ แต่เพื่อนร่วมงานหลายคนก็เข้ามาแสดงความชื่นชมในความกล้าหาญและความซื่อตรงของเขา ผู้บังคับบัญชาก็เรียกเขาเข้าไปกล่าวชมเชยเป็นการส่วนตัว และให้กำลังใจในการทำงานต่อไป เขารู้สึกดีใจที่ได้ทำตามโนธรรมของตัวเอง และหวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นจุดจุดเริ่ม